สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานจากเขาคนนั้นค่ะ เขาอยากบอกกับคุณว่าเขารักคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครแทนที่คุณได้ทั้งนั้นค่ะ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครกันนะคะ ขอไพ่ยิปซีเป็นคำตอบให้กับทุกท่านนะคะ พี่หมอมาในคลิปสั้นเหมือนเดิมนะคะ ขอไพ่ยิปซีสามใบนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใครที่รักคุณเพียงแค่คนเดียว เขาอยากบอกคุณว่าไม่มีใครแทนที่ของคุณได้นะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ ว้าว 10 ดาบ วันนี้เกิดอะไรขึ้นทุกคน พี่หมออัดคลิปในวันพระนะคะ วันพระใหญ่ 10 ดาบคือคนธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ คนนี้เขารักคุณมากเลยนะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ทั้งรักทั้งคิดถึงเลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นรักทางไกล เดทออนไลน์คุยออนไลน์นะคะ พลังงาน Queen of Cups ค่ะ พลังงานราชินีถ้วยค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ ราชาเหรียญนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ คนคนนี้แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าเขารักคุณมาก เขามีความรู้สึกดีกับคุณ แล้วเขา sensitive มากนะคะเนี่ยเป็นเดทออนไลน์คุยออนไลน์เขาชอบสอดส่องคุณอยู่ทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะพอเห็นคุณลงรูปอะไรที่แบบเหมือน ไปเที่ยวไปกินกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยคนคนนี้เขาก็รู้สึกผิดหวังเสียใจ sensitive ขึ้นมาทันที กลัวว่าคุณจะทำให้เขาผิดหวังเสียใจหรือเปล่า เขาเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยจะพูดค่ะ คนคนนี้ค่ะ ลักษณะเหมือนคอยสอดคอยส่องคอยดูคุณ แล้วก็เอาไปทุกอกทุกใจ และเขาเองก็อยากบอกคุณว่าคุณเห็นหนึ่งเหรียญที่เขาโอบกอดถืออยู่ไหมคะ คนนี้มีความหนักแน่นในเรื่องของความรักมาก รักเดียวใจเดียวมีความเขาเรียกว่ามีความปลอดภัยในเรื่องของความรักนะ เขาอาจจะผ่านการอกหักเสียใจมาแล้วเขาแบบรู้สึกกลัวว่าคุณจะทำกับเขานะคะ เคยผ่านการโดนแทงข้างหลังมาอย่างเงี้ยค่ะ โดนหักหลังมา เขาก็เลยมีเกณฑ์การกลัวว่าคุณจะทำกับเขาเหมือนมาสืบมาส่องคุณทางโซเชียลมีเดียพวกนี้แล้วมันทำให้เขาแบบไปเครียดไปคิดกังวลเป็นทุกข์อยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านะคะคุณรู้แล้วว่าคนนี้เป็นใคร ก็ให้กำลังใจเขานะคะ บอกเขาไปว่าเราเองก็มีเขาเพียงแค่คนเดียว มันจะทำให้รักแท้ของคุณในครั้งนี้ค่ะ จะได้แบบสมหวังอย่างสูงมากเลยนะคะ ดูใต้สำรับนะคะทุกท่าน เขาที่รักคุณเพียงแค่คนเดียว ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลย ใครเข้ามาหายังไงเขาก็เทหมดเลยค่ะนะเขาไม่รับเอาเลย ว้าว Nine of Pentacles ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในธาตุดินได้ด้วย เขารักเพียงคุณจริง ๆ ด้วยคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะโสดมานาน นานมากเป็น single mom single dad ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้ด้วย หรือเป็นคนโสดที่ไม่มีใครเขาเปิดใจมาก็คือคุณนะคุณเห็นที่เขาโอบกอดเหรียญนี่ไหมคะ พลังงานแล้วก็มาเก้าเหรียญนะเขารักคุณมากจริงๆ ไม่มีใครแทนที่คุณได้เลยเขาเลือกแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณได้สุขสบายอยู่กับเขาแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคิดว่า